ตอนนี้เป็นเวลาที่สาวๆกำลังลงมาเยี่ยวกันจากรถนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาที่หนุ่มๆสาวๆกำลังเดินลงเยี่ยว ทุกคนกำลังปวดเยี่ยวทยอยกันลงมาเยี่ยวนะครับ ตอนนี้ ทุกคนปวดเยี่ยวกันมากเลยทยอยกันลงมาเยี่ยวตอนนี้ นำทีมเยี่ยวโดยหมูเมืองนนท์
ไปเข้าห้องน้ำนะครับอย่าไปทำอย่างอื่นนะฮะ
แน่นอนที่สุด พบกับความบันเทิงมากมายได้ คนสวยของเราจากกัดจากกัดจากกัด จัดไป ทุกอย่างอยู่ในโซเชียลหมดแล้ว เยอะไว้เยอะไว้
ด้านหลังครับไปเข้าห้องน้ำสักหน่อยละฮะด้านหลังฮะ ถ่ายรูปอย่างเดียวเลยวันนี้ฮะ
เต็มที่วันนี้เต็มที่วันนี้ ยาวไป นี่แหละครับใหม่วัดแขกตัวจริงเฮ้ยเฮ้ยไหน และการหนุ่มๆอีกมากมาย ช่างต้อม <laughs> อีกมากมายยังมีเยอะนี่แหละชาติสมิธเขาเป็นคนเฮี้ยที่สุดพร้อมกับน้ำเมืองนนท์